การตื่นรู้คือเข็มสั้นนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว
ลมหายใจของจักรวาล คู่มือนำทางผ่านความเงียบงัน สู่การอัปเกรดครั้งใหญ่ มีบางสิ่งบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในวันนี้ มันไม่ใช่เสียงดังจากพาดหัวข่าว ไม่ใช่ความโกลาหลที่คุณเห็นบนท้องถนน แต่มันคือแรงสั่นสะเทือนที่เงียบ และลึกซึ้ง ที่คุณจะสัมผัสได้ ก็ต่อเมื่อคุณยอมที่จะช้าลง และเงี่ยหูฟังอย่างแท้จริง ความรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงอยู่ ในส่วนที่ลึกที่สุดของตัวตน ความรู้สึกที่รู้ว่าทุกสิ่งกำลังเปลี่ยนไป แม้จะยังหาคำมาอธิบายไม่ได้ก็ตาม หากคุณกำลังรู้สึกเช่นนั้น โปรดจงรับรู้ไว้ว่า คุณไม่ได้คิดไปเอง คุณกำลังอ่านค่าสนามพลังงานได้อย่างถูกต้องแม่นยำ ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี้ หลายคนอาจสัมผัสได้ถึงความเงียบที่แปลกประหลาด มันไม่ใช่การไม่มีอยู่ของพลังงาน แต่มันคือการหยุดชะงักที่เปี่ยมด้วยศักยภาพ ราวกับว่าจักรวาลทั้งใบได้สูดลมหายใจเข้า แล้วกลั้นหายใจนั้นไว้ชั่วขณะ และบัดนี้ ลมหายใจนั้นกำลังจะถูกปล่อยออกมา และมันมาพร้อมกับคลื่นลูกใหม่แห่งความรู้สึกที่ดิบ และเปราะบาง การจดจำได้ที่ลึกซึ้ง และการปรับเทียบพลังงานครั้งสำคัญ เรากำลังอยู่ในกลางโถงทางเดิน แห่งพลังงานที่ทรงพลังอย่างยิ่งยวด และสำหรับพวกเราหลายคน มันให้ความรู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่ระหว่างสองโลก โลกเก่าที่คุ้นเคยกำลังละลายหายไป แต่โลกใหม่ก็ยังปรากฏไม่ชัดเจนนัก นี่คือที่มาของความรู้สึกที่ดูเหมือนจะย้อนแย้งและน่าสับสน คุณอาจรู้สึกเหมือนกำลังลอยตัวอยู่ระหว่างเส้นเวลา ไม่ได้อยู่ที่นี่อย่างสมบูรณ์ และก็ไม่ได้อยู่ที่นั่นอย่างเต็มตัว คุณอาจรู้สึกเหมือนกำลังโศกเศร้าให้กับบางสิ่งที่ไม่มีชื่อเรียก มันคือการอาลัยต่อตัวตนคนเก่า และชีวิตเก่าที่กำลังจะจากไปตลอดกาล คุณอาจรู้สึกว่าระบบประสาทของคุณไวต่อสิ่งกระตุ้น และเหมือนมีไฟฟ้าวิ่งพล่าน นี่คือการที่ร่างกายของคุณกำลังรับและประมวลผลโค้ดแห่งแสงชุดใหม่ คุณอาจได้ยินเสียงเรียกร้องจากร่างกายให้ช้าลง ยืดเส้นยืดสาย ดื่มน้ำ และรับฟังมันอย่างแท้จริง หลายคนรายงานถึงอาการนอนไม่หลับ ใจสั่น และมีตัวกระตุ้นทางอารมณ์เก่าๆผุดขึ้นมาอย่างไม่คาดคิด คุณอาจจะรู้สึกเหมือนตัดขาดจากโลกภายนอก แต่ในขณะเดียวกันก็กลับรู้สึกเชื่อมโยงกับแก่นแท้ของมันอย่างลึกซึ้งกว่าใดเคยเป็นมา ความย้อนแย้งนี้ไม่ใช่ความผิดพลาด แต่มันคือการปรับเทียบหรือ recalibration การเปิดใช้งานประตูดาวโลกในช่วงที่ผ่านมาได้ทลายบางสิ่งบางอย่างให้เปิดออกในวงกว้าง คลื่นความถี่ฮาร์โมนิกโบราณได้เริ่มต้นกระบวนการถักทอตัวเองขึ้นมาใหม่ผ่านตาข่ายพลังงานของโลก และผ่านร่างกายของเราทุกคน คุณไม่ได้หลงทาง คุณแค่กำลังปล่อยให้จิตวิญญาณของคุณตามร่างกายให้ทัน และให้ร่างกายของคุณตามจิตวิญญาณให้ทัน แม้ว่าเปลวสุริยันจะดูเงียบสงบลงบ้างเล็กน้อย แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันยังคงส่งชีพจรแห่งแสงสว่างออกมาอย่างสม่ำเสมอ เป็นคลื่นที่นุ่ม แต่ทรงพลัง ที่กำลังทำหน้าที่เดินสายไฟให้กับระบบประสาทของเราใหม่ และปลุกความทรงจำระดับดวงวิญญาณที่หลับไหลอยู่ให้ตื่นขึ้น นั่นคือเหตุผลที่ความฝันของคุณดังขึ้น ความจริงอยู่ใกล้แค่เอื้อม และสำหรับผู้ที่กล้าพอที่จะรู้สึกถึงทุกสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น คุณจะสัมผัสได้ว่ามีปัญญา หรือตัวตนที่เก่าแก่และยิ่งใหญ่กว่านั้นกำลังถูกปลุกให้กลับมาทำงานอีกครั้ง ม่านกั้นระหว่างมิติตอนนี้บางเบาอย่างไม่น่าเชื่อ คุณอาจจะรู้สึกถึงการปรากฏตัวอยู่ของบางสิ่งที่อยู่ใกล้ๆ อาจจะเป็นบรรพบุรุษ ผู้ชี้นำ หรือแม้แต่เวอร์ชั่นในอนาคตของตัวคุณเองที่กำลังกระซิบส่งความมั่นใจมาให้ หากคุณรู้สึกสับสนหรือมึนงง ไม่เป็นไรเลยครับ หมอกนั้นคือม่านหมอกอันศักดิ์สิทธิ์ที่บางครั้งปรากฏขึ้นเพื่อปกป้องคุณ ในขณะที่ชั้นพลังงานต่อไปของคุณกำลังจะถูกเปิดใช้งาน ณ ห้วงเวลานี้จักรวาลไม่ได้เรียกร้องให้คุณทำอะไรเพิ่มขึ้นอีกแล้ว มันไม่ได้ขอให้คุณเก่งขึ้น สำเร็จมากขึ้น หรือพยายามมากขึ้น แต่มันกำลังเรียกร้องในสิ่งที่เรียบง่ายและท้าทายกว่านั้นมาก มันขอให้คุณซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกที่แท้จริงของคุณ มันขอให้คุณไว้ใจร่างกาย และมันขอให้คุณเดินตามหัวใจ แม้ว่าเส้นทางนั้นจะไม่มีเหตุผลในสายตาของใครเลยก็ตาม ดังนั้น หากคุณรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังหลุดลุ่ยหรือปริแตก นั่นไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลว คุณไม่ได้กำลังแตกสลาย คุณกำลังเดินทางกลับบ้าน สู่ตัวตนที่แท้จริงของคุณ เราทุกคนกำลังอยู่ในดักแด้ร่วมกัน เรากำลังเรียนรู้ที่จะเป็นก่อนที่เราจะสร้าง เรากำลังเรียนรู้ที่จะฟังก่อนที่เราจะพูด และเรากำลังเรียนรู้ที่จะจดจำก่อนที่เราจะหลงลืมไปอีกครั้ง จงให้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งความเงียบ การเขียนบันทึก การอยู่ในธรรมชาติ น้ำตาที่ศักดิ์สิทธิ์ และลมหายใจที่ลึกซึ้ง ไม่มีอะไรผิดปกติกับคุณ คุณกำลังอยู่ในกระบวนการอัปเกรดอันศักดิ์สิทธิ์ จงโอบกอดซึ่งกันและกันอย่างอ่อนโยน เดินเท้าเปล่า และให้แสงแดดได้จุมพิตผิวของคุณ เรากำลังจะเผยตัวออกมา ไม่ใช่ในแบบที่เราเคยเป็น แต่ในแบบที่เราตั้งใจจะเป็นมาโดยตลอด เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนนักเดินทาง ในช่วงเวลาที่เงียบงันแต่ลึกซึ้งนี้ คุณได้ยินเสียงกระซิบอะไรจากหัวใจของคุณบ้างครับ และคุณกล้าพอที่จะไว้ใจในความรู้สึกนั้น แม้ว่ามันจะไม่มีเหตุผลในสายตาของโลกเลยหรือไม่ครับ ขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกการรับฟังและการติดตามจนจบการแบ่งปันในครั้งนี้ พลังงานดีๆ ที่ทุกคนส่งให้ผ่านการสนับสนุนในทุกรูปแบบ คือสิ่งที่หล่อเลี้ยงช่องของเราเสมอมาจริงๆครับ หากมีคำถามหรือแง่คิดที่อยากแบ่งปัน สามารถพิมพ์ไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และสำหรับผู้ที่จะร่วมสนับสนุนการเดินทางนี้ต่อไป สามารถดูช่องทางต่างๆ ได้ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีนะครับ
สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายในยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงานสู่กระบวนการตื่นรู้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่ง ที่เราอัปเดต เนื้อหาใหม่ๆ จากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จัดว่าเด็ด แด่ Lightworkers